ได้ใบเซอร์5องค์ครับวันนี้ มาออกบัตรรับรองกับทางพันทิพย์บางกะปิ บรรยากาศ ภายในพันทิพย์นะครับ มีโต๊ะแดงให้สำหรับคนที่เอาพระมาปล่อยด้วยนะใครอยากดูพระนี่ขึ้นมาได้เลยนะครับ ชั้น 4 โซน A นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นชมรม พันทิพย์บางกะปินะครับ ที่ออกรับใบเซอร์นะครับ ของคุณเต้ยบางกะปิ นี่นะครับ ก็เป็นพระที่ผมนำมาเซอร์ในวันนี้นะครับ หลายรายการเลยครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ใบเซอร์ทั้งหมดกี่องค์นะครับ มีหลายรุ่นหลายองค์เลยนะครับ แล้วก็มีบางองค์ที่ผมไม่รู้ด้วยนะครับว่าเป็นพระจากที่ไหนนะครับ แต่ดูแล้วเก่ามากเลยนะครับ ก็มาให้กับทางนี้ช่วยดูที่มาที่ไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้กี่องค์นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ก็มาเดินดูพระเครื่องนะครับ ได้มาหลายองค์เลยนะครับเพื่อนๆก็สรุปนะครับ ได้ใบเซอร์มาทั้งหมด5องค์นะครับ ทางผมเองก็จะพยายามหาพระแท้มาให้เพื่อนๆได้เช่าบูชานะครับ แล้วก็ทุกองค์ของทางช่องเราเนี่ยประกันแท้ทุกองค์ออกใบเซอร์ได้